เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมปีเตอร์นะครับจาก Peter Tech วันนี้นะครับผมจะมาทำ swiss roll หรือแยมโรลของเมืองไทยนั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำรสกาแฟ นะครับก่อนอื่นไม่มีอะไรมากนะครับใช้ไข่นะครับใช้ทั้งไข่ทั้งฟองแล้วก็ไข่ แดงอย่างเดียวด้วยนะครับ เราจะใช้ไข่260 กรัมนะครับแล้วก็ใช้ไข่แดง80 กรัมนะครับ โอเคนะครับก็คือตกแล้วประมาณ5ฟองเต็มนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับได้ใช้เครื่องใหม่ด้วยนะครับเครื่องตีเครื่องใหม่นะครับยี่ห้อ Kenwood เดี๋ยวมาดูกันว่าตีง่ายขนาดไหนนะครับเงียบไหมนะครับ ไข่ทั้งฟอง5ไข่แดง5แล้วทั้งหมดมีไข่อยู่กี่ลูก ทีนี้นะครับน้ำตาล150 กรัม อุ้ยทำไมกระเด็นมาเนี่ย น้ำตาล150 กรัมนะครับเมื่อกี้ไข่แดง10ฟองเห็นหรือยังเอ่ย นี่นะครับไข่แดงทั้งหมดไข่แดง5ฟองไข่ทั้งฟอง5ฟองนะครับรวมแล้วจะเห็นไข่แดง10ฟองนะครับและน้ำตาล150แล้วก็น้ำตาล150 กรัมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะตีครึ่งแรกเนี่ย นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ผมเปิดไฟนะครับผมเปิดไฟอังไว้นะเปิดเตรียมน้ำร้อนไว้นะครับเดี๋ยวเราต้องเอามาขึ้นเตาน้ำร้อนหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ จังหวะแรกที่ตีเนี่ย นะครับตีช่วงแรกให้เข้ากันเนี่ย เดี๋ยวผมใส่วานิลาด้วยนะครับวานิลา1ฝานะ เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นไข่ จังหวะแรกที่ตีให้เข้ากันสามารถใช้มือได้นะครับแค่ให้เข้ากันหน่อยๆก่อน ในขณะที่ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาขึ้นทำ double boiler นะเอาขึ้น double boiler จะเห็นว่า ไอเนื้อเขา texture เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ texture เขาจะแบบติดๆนะ ยังติดอยู่ เราขึ้น double boiler ให้เนื้อเขาเนี่ย texture เปลี่ยนไปหน่อยนึงให้เหลวๆขึ้นก่อนนะครับ พอเหลวๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตี ให้ขึ้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตีจนเมื่อยมากนะครับตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้น double boiler ก่อนนะครับไม่ต้องทำอะไรมากตอนนี้นะครับ ไอเนี่ยมันดีนะข้างล่างเนี่ย มันไม่ก่อให้เกิดมันไม่ขูดกับโต๊ะนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำมาให้แหลมคมนะครับโต๊ะเราจะไม่เสียนะ ในขณะที่ผมรอน้ำร้อนเนาะผมก็จะมาติดอุปกรณ์ก่อนนะครับเตรียมพร้อมมาก นะครับติดอุปกรณ์ กด เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับเอาละครับน้ำเริ่มเดือดนะครับผมจะตั้งเลย แล้วก็กวน ดู texture นะครับ ดู texture นะครับ สังเกต texture นะครับ ผมต้อง ให้ คือ texture มันจะเปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะว่าผมกวนมันเยอะนะ แต่จะเปลี่ยนไปเพราะอุณหภูมิที่มันได้นะครับ พอมันไม่ค่อยติดไอเนี่ยเราว่าใช้ได้นะ มันจะเหลวขึ้นเห็นปะไม่ค่อยติดไอที่ผมกวนอยู่เนี่ย นี่คืออะไร เนี่ยโอเคนะ เริ่มได้เห็นไหมเริ่มฮะ เริ่มใสขึ้น สังเกตไหมครับ มันเริ่มใสขึ้นนะ ตะกร้อเนี่ยมันเริ่มใสขึ้นใช่ไหมครับ มันเปลี่ยนไปนะ หมั่นกวนนะครับ อย่าให้มันสุกนะ ใสละนะ เนี่ยผมว่าใสละโอเค เอาลงนะ ใส่ละเอาลงได้นะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะ สังเกตนะ สีมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ใส่แล้วนะ เนี่ย นะครับ อย่างนี้นะ ชัดนะครับ ชัด เฮ้อันดับต่อไปนะครับ เอาขึ้นเครื่องเลย มาลุ้นกับผมนะครับ เครื่องนี้จะเป็นไงบ้าง ล็อกนะครับ ล็อก turn เนี่ย turn clockwise to lock it นะครับ นี่เราจะตีนะครับ ตีจนเขาขึ้นแบบ เขียนเลข8ได้นะ unlock นะ unlock โอ้ลงมาเลย <laughs> แล้วเขาก็ล็อกแล้วนะครับ เปิด เฮ้ย ยังไม่เสียบปลั๊กเลย หมุน นี่เบอร์5แล้วนะ นี่เบอร์6เบอร์6คือเบอร์สูงสุดนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่3นาที30เดี๋ยวดูว่าใช้เวลานานไหมนะครับ ต้องไม่นาน เครื่องดีต้องไม่นานนะ ตอนนี้4นาที30นะครับ1นาทีผ่านไป เห็น texture นะครับ texture เริ่มเปลี่ยนนะ ตอนนี้ผมจะทำรสกาแฟนะครับผมใส่ coffee เข้าไป
มันจะไม่มีการไม่
ฮะ
เป็นไรใช่ไหมเนี่ย ใส่ไม่เยอะหน่อยอะ
ผมใส่4ช้อนเล็ก
อะไรยังไงนะคุณ
ก็30 30
ไก่
ผ่านไป3นาที ผมว่ามันเขียนเลข8ได้แล้วนะแต่ว่ากาแฟมันยังไม่ละลายนะสิ
อะไร
ไม่เป็นไรคืออะไรจ๊ะ
ไม่อะไรคืออะไร
โอเคงั้นผมหยุดแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณ3นาทีครึ่งนะครับ ใช้มือก็ได้นะครับผมมีวิดีโอหนึ่งใช้มือนะ เอานะครับเขียนเลข8นะคืออะไร เขียนเลข8 นี่ไง
โห โหแปะสวยมาก
8 เลยนะ สวยเท่าที่ไม่เคยมันมาก่อนอ่ะ ถ้าเกิดมันเหนียวไม่พอเนี่ยถ้าเกิดมันหนืดไม่พอมันจะเขียนไม่ได้นะครับ ต้องปั่นต่อไปยังเขียนได้กลิ่นกาแฟก็หอมใช้ได้อยู่ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับอันดับต่อไปจะใช้มือนะครับ
น้ำตาลใส่
โอเคเดี๋ยวเราจะใส่แป้งนะครับ
อร่อยว่ะ
ใส่เป็น3รอบ ใส่เป็น3รอบนะครับ นี่นะครับคืออะไรแป้งเค้ก30 กรัมผสมแป้งข้าวโพด30 กรัมนะครับ
It's different นะ
แบ่งใส่3รอบนะ
Check.
นะครับนี่แป้งรอบสุดท้ายแล้วนะ แป้งรอบที่3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับลำดับสุดท้ายก็คือวิปครีม30 กรัมนะครับ โอเคครับเราจะใส่วิปครีมนะครับปริมาณ30 กรัมนะครับเข้าไป โอเคนะครับแล้วกวนนะครับ1 2 3 4 5 6
อะไรอ่ะ
7
ฮะอะไร
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะอบที่อุณหภูมิ338ฟาเรนไฮต์เป็นเวลา14 นาที ทำให้เรียบๆนะครับมันจะได้เรียบๆนะถ้ามันย่นเนี่ยมันจะเป็นรอยย่นนะครับ บนขนมของเราอ่ะ นะครับอบที่338นะครับ338ฟาเรนไฮต์14 นาที Alexa set timer for 14 minutes เสร็จแล้วนะครับเราออกมาจากเตาเลยนะแล้วมาผึ่ง
หน้ามัน
โอเคนะครับก็เอาออกมาเลยนะครับแล้วก็หยุดให้ความร้อนนะครับเอาออกมาตากหยุดให้ความร้อน
ออกมาปะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าเราจะลอกก็ได้ไม่ลอกก็ได้นะครับ option นะ ผมไม่ลอกนะครับไม่ลอก กินได้ทั้งหมดเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะทา ไซรัปนะไซรัปเราก็คือเหล้าน้ำตาลนั่นเองนะครับน้ำตาลเหล้าเหล้าผสมน้ำตาลผสมน้ำ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปโรลนะครับใส่ไส้แล้วก็โรลเดี๋ยวเราจะทำน้ำทามันนะครับน้ำทามันก็มีส่วนผสมก็คือน้ำเปล่ากับเหล้าแล้วก็น้ำตาลในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับอย่างละ15กรัมแต่ว่าวันนี้ผมส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้ liquor นะครับคือหวานอยู่แล้วแล้วก็เป็นเหล้าอยู่แล้วนะ เพียวๆนะครับก็ นะครับแชร์แล้วแต่ alternative นะครับอยากได้แบบไหนนะครับเป็นน้ำที่เอามาทาตรงขนมปังนะ โอเคใส่เท่านี้ก่อน ใส่ก็ได้เหลือก็กินไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ นะครับนี่ก็เปิดออกมาเลยยังไม่แกะเลยนะครับเย็นแล้วพอเขาเย็นแล้วเราก็แกะออกมานะครับ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร สีสวยนะ ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองก่อน สวยดูดีน่ารับประทานนะครับ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดครึ่งนะครับทำเป็น2โร ตรงนั้นมีรูนี่ คือวันนี้พอดีหม้อไอ้ถ้วยเนี่ยผมไม่ถนัดไง เครื่องนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเลยกวนไม่ลึกเข้าไปข้างในนะครับที่เห็นคือแป้งที่เห็นคือแป้งนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทา เหล้า ทาเหล้านะ ผมจะตัดครึ่งก่อนทานะครับโอเค อันนี้นะครับเดี๋ยว expert สำหรับการม้วนผมขอเปลี่ยนคนนะครับโอเคนะครับนี่เป็นขั้นตอนการเตรียมม้วน นะครับ expert ของเราใช้ พลาสติกช่วย เดี๋ยวผมต้องทำวิปครีมนะครับจะเอามาสอดโอเคนะครับสำหรับไส้เขานะครับผมจะใช้วิปครีม400กรัมนะครับสำหรับ2โลนะที่เมื่อกี้ผมตัดเป็นครึ่งได้2โลนะครับ400กรัม วิปครีม400กรัมเดี๋ยวก็น้ำตาลด้วยนะครับ40กรัมนะ น้ำตาลผมใส่เข้าไปเลยนะครับ40กรัม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิปครีมเป็นรสกาแฟนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะใส่กาแฟหลังจากที่วิปครีมมันตีขึ้นมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปตีกันเลย โอเค ปิด ผมมาใส่ โอเคนะครับเดี๋ยวไปใช้โอเคครับตอนนี้เป็นวิธีทา ช่วงกลางๆจะทาหนาหน่อยนะครับส่วนช่วงต้นกับช่วงปลายเนี่ยจะทาบางหน่อย
เราต้องทาเนี่ยมันตอนนี้ต้องให้มันขึ้นไปตามธรรมชาติอะอย่าไปผลักมันอะใช่ไหม
Put นิดหน่อย pressure
ปรากฏว่าด้านเปียกอยู่ด้านนอกอะตอนเนี้ย เอ้าเหรอเออ ก็ไม่ได้ทาด้านนี้ไงด้านเปียกอยู่ด้านนอกใช่ไหมหรือเปล่าใช่ใช่ป่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราตัดใส่กับพลาสติกดีกว่า เอาด้านนี้ลง
อืม